ชื่อนารานะครับ ปัจจุบันทำอาชีพค่ายเพลงเป็นธุรกิจส่วนตัว แล้วก็เป็นนักร้องศิลปินครับอย่าอย่าเพิ่งกด หันหลังก่อน เอาเลย กดเลย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
สวัสดีครับ ชื่อแบงค์นะครับ วันนี้มีแก้วมาหรือเปล่าครับ
เอาอีกว่ะ
มีแก้วไหมคุณมีแก้วไหม
แก้วไหม
ไม่มีค่ะ
อ่า
อ๋อไม่มีเหรอครับ เอาน้ำดื่มไปเอ่อแก้เจ็บคอหน่อยไหมครับ เห็นคุณร้องเพลงเพราะมากเลย เป็นห่วงครับ
เอ้า เอ้า
ไม่ได้ไม่ได้เห็นไหมเห็นไหมแล้วอย่าเปลี่ยนแนว ที่บ้านมีแก้วนะครับ ให้ทีมไปแบบนี้ โอ้มึงทำกูผิดหวัง คืออันนี้เป็นมุกประจำของเขาเขาจะทักสาวโสดว่าที่บ้านมีแก้วไหมครับ ตอบว่า
ถ้าบอกว่ามีค่ะ
อ่าจะได้เทใจให้คุณครับ เออ
เมื่อกี้สาวโสดเขาตอบว่าไม่มีอะค่ะ ก็เลยไปต่อไม่ได้
เออเออ
แล้วถ้าสาวโสดบอกว่าไม่มีแก้วอะไปไงต่อ
ใครจะพกแก้วมาอีก คือบ้านมีแก้วครับ ให้ด่าซ้ำไป โอเค อ้าว นัด
สวัสดีครับผมนัทนะครับ ไม่ต้อง follow ไอ จี แต่ follow falling falling in love with me
พอเล่ พอเล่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  พอเล่ จุ้ย
สวัสดีครับ จุ้ยนะครับ เป็น graphic designer ครับ อยู่หน้าคอมนานๆ ตาอาจจะเบลอครับ แต่ผมมองคุณชัดเจนตลอดเลยครับ
ทำไมโชว์ โชว์สายตา
ก็ไม่มีอะไร
ทำงานหน้าคอมมันเบลอไง แต่ว่าเวลามองเขาอะผมชัดเจนตลอดเลยครับ
ต้องอยู่หน้าคอมตามันเบลอร์อยู่หน้าเธอชัดเจนเออมีเบอร์กับเธออย่างนี้หน่อยของจองหน่อยดิ
เออ
ได้ไหม
ได้ได้ได้
ได้นะ
ได้
โจ
ทักครับ สวัสดีครับ ผมโจครับ เป็นวิศวกร เหมือนในเนื้อเพลงอ่ะเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้คนไว้ใจยาก ถ้าเทียบกับทุกคนเนี่ยมีผมคนเดียวนะครับที่ไว้ใจได้
โอ้ยมึงกับตัวดี ดู คุณดูกระแสสังคมซะก่อนฉายาจิ้งจอกแห่ง Take Me Out Thailand เก็บไว้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
อ่า ตอนนี้ใจเย็นๆนะฮะเพราะว่า นี่คือลมหายใจแห่ง Take Me Out ทั้งสี่ท่านนี่คือ Four King ท่านแรกนะฮะเขากราบเรียนเชิญคุณกายได้กล่าวอะไรกับสาวโสดนะครับ
สวัสดีครับผมกายนะครับ ตอนนี้ก็ขายรองเท้า sneaker อยู่นะครับผม กลางวันครับอาจจะมีเงานะครับ แต่ว่ากลางใจเรามีแต่เธอนะครับ
โอ้ ได้ไหมได้ไหม อ้าวได้ฮะ ส่วนท่านต่อไปนี่ต้องบอกเลยว่าตอนนี้เตรียมจะเดบิวต์แล้วฮะ ที่ราชทัณฑ์เรคคอร์ดนะฮะ เตรียมซิงเกิลล่าสุดอ่ะนารา
อันนี้ครับ
ไปเรียบร้อยซะแล้วอ่ะ
เจ๋ เฮ้ยเฮ้ยคือคือ
ยังไม่ได้พูดเลยเลย
<laughs> ชื่อนารานะครับ ปัจจุบันทำอาชีพค่ายเพลงเป็นธุรกิจส่วนตัว แล้วก็เป็นนักร้องศิลปินครับอย่าอย่าเพิ่งกด หันหลังก่อน เอาเลย กดเลย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยอะไรวะ
เอา
เขายังไม่ได้เขายังไม่ได้กดเขายังไม่ได้กดเขายังไม่ได้กด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
ระบบอ่ะ
เดี๋ยว
อ้าว
กดเลยกดเลยกดเลยแล้วกันกดเลยแล้วกันโอเค โอเคโอเค
คือตอนแรกระบบลั่นแต่สาวโสดเขาเออทำให้
เป็นคนใจดีค่ะ
ในลำดับต่อไปเขากราบเรียนเชิญท่านก๊อตได้กล่าวอะไรกับสาวโสดเขากราบเรียนเชิญครับ
ครับสวัสดีครับผมก๊อตนะครับตอนนี้ก็อาชีพนะครับเป็นนักร้องศิลปินนะครับ
นักร้องหรือศิลปินเอาดี
ๆเป็นศิลปินนักร้องค่ายเพลงครับ
อยู่ในค่ายเดียวกับนาราเหรอ
ไม่ไม่ไม่เอาฮะ
เป็นค่ายเพลงด้วยฮะ
ครับผม
ค่ายเพลงมันเป็นสถานที่คุณเป็นได้ไงฮะ
คือ คือผมเป็นนักร้องในสังกัดค่ายเพลงเขาฮะ
เป็นนักร้องมันก็ต้องอยู่ในค่ายเพลงอยู่แล้วครับเป็นนักร้องมันจะมาอยู่ในสวนทุเรียนได้ยังไงล่ะฮะทำไมคุณต้องพูดอะไรคลุมเครือล่ะฮะ
อย่าไปขายของเลย
เชิญเชิญฮะเชิญฮะ
ครับ อยากให้คุณช่วยดึงเสื้อขึ้นนิดหนึ่งได้ไหมฮะ
อุ้ย
เฮ้ย
นิดนิดเดียวครับ
ไม่ได้ไม่ได้คุณจะเออ
ไม่นิดเดียวฮะ อ๋อเขาบอกผมว่าถ้าชอบใครนะครับให้มองที่ภายในครับอย่ามองที่ภายนอกครับ
โอเคค่ะ
ได้เอาได้ได้ด้วย และท่านสุดท้ายนะฮะเขากราบเรียนเชิญพี่อาร์ตครับ เดี๋ยวแป๊บนะแป๊บนะ ทำไมบ้านบางระจันจะออกรบ
สวัสดีครับผมชื่ออาร์ตนะครับเป็นเจ้าของสวนยางพารานะครับสวนกาแฟแล้วก็สวนปาล์มครับผม
สวนยางพารา
ครับ
สวนปาล์ม
สวนปาล์มสวนกาแฟครับ
สวนกาแฟมีอย่างละหนึ่งต้นนะครับ
ครับ
งอกงามเลยสามต้นเลยนับเป็นหนึ่งสวนเชิญครับ
ถ้าร้อนนะครับให้เปิดแอร์นะครับแต่ถ้าอยากได้คน take care ให้เปิดไฟไว้ครับ
ยังไง
โอเคค่ะ
โอเคเอาละฮะตอนนี้ตายไปห้าศพ